สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้พบกับคุณครูอมรรัตน์ สมสะอาดนะคะ ในบทเรียนวิชาการงานอาชีพค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนนักเรียนเกี่ยวกับหน่วยการเรียนรู้ที่1นะคะ เรื่องงานบ้านนะคะ เรามาชมพร้อมกันเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ บทเรียนของเราจะเป็นในส่วนของเรื่อง การงานอาชีพนะคะคุณครูก็ จะสอนเรื่องงานบ้านนะคะ เรื่องแรกที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ ในส่วนของงานบ้านจริงๆนักเรียน ได้เรียนรู้มาแล้วนะคะ ในช่วง ก่อนที่เราจะปิดนะคะปิด โควิดนะคะ เรื่องนี้เราก็จะเรียนทั้งหมด3เรื่องด้วยกันนะคะ เรื่องที่1ก็คือการทำงานกับสมาชิกในครอบครัวนะคะ การจัดงานบ้านอย่างเป็นระบบ แล้วก็จิตสำนึกในการใช้พลังงานและทรัพยากรอย่างประหยัดและคุ้มค่านะคะ เรียนไป อันนี้เราเรียนกันไปแล้วนะคะ งานบ้านก็จะแบ่งออกเป็น6ประเภทใหญ่ๆนะคะ งานทำความสะอาดบ้านนะคะ งานบริการในบ้านบำรุงรักษาดูแลบริเวณบ้านนะคะ ทำความสะอาดเสื้อผ้าเครื่องแต่งกาย งานประกอบอาหาร แล้วก็งานเก็บล้างนะคะ เพิ่มนิดนึงในส่วนของงานบ้านที่สมาชิกทุกคนในครอบครัวต้องช่วยกันทำนะคะ ก็จะมีสองส่วนใหญ่ๆก็คือ งานแรกก็เป็นงานบ้านที่เราได้รับมอบหมายนะคะ ก็คือจะเป็นงานที่ หัวหน้าครอบครัวหรือว่าผู้ปกครองเราเนี่ยจะแบ่งให้ตามความ สนใจและก็ความถนัดของสมาชิกในบ้านนะคะ เช่น คุณแม่อาจจะทำอาหารนะคะ เด็กๆอาจจะช่วยเก็บกวาดเช็ดล้างนะคะ คุณพ่ออาจจะทำสวนบริเวณบ้านอย่างนี้เป็นต้นนะคะ นี่คืองานที่ได้รับมอบหมายคือเป็นหน้าที่หลักนะคะ อีกงานนึงก็คืองานที่ไม่ได้รับมอบหมายนะคะ งานนี้จะเป็นงานที่เราทุกคนต้องช่วยกันทำนะคะ ก็แล้วแต่ว่าใครว่างช่วงไหนก็มาช่วยกันนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นในส่วนของมารยาทในการทำงานร่วมกับสมาชิกในครอบครัวนะคะ จริงๆ ส่วนนี้ก็จะเป็นเรื่องกว้างๆนะคะ เป็นมารยาททั่วไปเลยเวลาเราจะทำงานร่วมกับใครก็ตามนะคะ ไม่เฉพาะในครอบครัวของเรานะคะ ก็จะมีในส่วนของหนึ่งเราต้องมีความรับผิดชอบใช่ไหมคะ ให้ความช่วยเหลือเต็มที่ แล้วก็กล่าวคำขอบคุณขอบใจหรือว่าคำขอโทษนะคะ เมื่อ ขอบคุณขอบใจเมื่อมีผู้มาช่วยเรานะคะ ขอบคุณเนี่ยใช้กับผู้ที่มีอาวุโสมากกว่านะคะ ส่วนขอบใจเราก็ใช้กับผู้ที่มีอาวุโสน้อยกว่านะคะคำขอโทษเมื่อเราทำผิดนะคะ ผิดพลาดมีอะไรต้องปรับปรุงแก้ไขแล้วก็ขอโทษนะคะ แล้วก็พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น อันสุดท้ายคือรู้จักให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะ เมื่อเกิดความผิดพลาดในการทำงานนั่นเองนะคะ ในส่วนต่อไปนะคะ เราจะมาดู ประโยชน์ของการทำงานร่วมกับสมาชิกในครอบครัวแน่นอนนะคะ ดูตามรูปภาพนะคะ อันนี้เป็นรูปภาพการทำงานร่วมกับสมาชิกในครอบครัว แน่นอนค่ะ ประโยชน์อันดับแรกคือทำให้บ้านเราสะอาดเรียบร้อยน่าอยู่ขึ้นมานะคะอันที่สองก็คือจะทำให้สมาชิกในครอบครัวเราเนี่ย มีเวลาได้ทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ ก็จะเกิด ความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะคะในครอบครัว แน่นอนอีกอันหนึ่งก็คือใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะคะ สร้างนิสัยที่ดี เช่นความรับผิดชอบมีระเบียบวินัยให้กับสมาชิกทุกคนนะคะ และฝึกให้สมาชิกในครอบครัวทำงานอย่างเป็นขั้นตอนมากขึ้นนะคะ ต่อไป การจัดการงานบ้านอย่างเป็นระบบนี่มาดู มีขั้นตอนใดบ้างนะคะมาดูกัน ในการกระบวนการทำงานบ้านเนี่ยเราจะแบ่งเป็น3ขั้นตอนอันแรกก็คือวางแผนอันที่2ก็คือปฏิบัติจริงและก็อันที่3ก็คือประเมินผลงานนะคะตัวอย่างเช่นถ้าเราจะวางแผนการกวาดพื้นใช่ไหมคะ แล้วก็ปฏิบัติการกวาดพื้นตามแผนที่วางไว้สุดท้ายประเมินผลก็คือดูว่าสิ่งที่เราทำลงไปนั้นสะอาดหรือไม่นั่นเองนะคะ ค่ะลำดับต่อไปเราจะข้ามไปเลยนะคะเราจะมาดูในส่วนของ นี่ค่ะเนื้อหาที่คุณครูจะสอนนักเรียนก็คือ การจัดตู้เย็นนะคะตู้เย็นก็เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าอีกชนิดหนึ่งในบ้านนะคะที่ ทุกบ้านน่าจะมีกันนะคะไว้เก็บอาหารนะคะเพื่อคงความสดไว้ได้นานไม่ให้มันเน่าเสียนะคะส่วนใหญ่เราก็ แช่อาหารนะคะแล้วก็ทำความสะอาด แน่นอนเราต้องกดปุ่มละลายน้ำแข็งใช่ไหมคะเราก็จะทำความสะอาดประมาณ 1-2 สัปดาห์ครั้งหนึ่งนะคะมาดูส่วนต่างของตู้เย็นกัน อันนี้ออกข้อสอบนะคะนักเรียนมาดูพร้อมครูเลยค่ะส่วนต่างๆของตู้เย็นนะคะที่เรา นะคะจะต้องศึกษากัน มีทั้งหมด5ส่วนนะคะโดยแบ่งตาม ชั้นต่างๆนะคะแน่นอนอันแรกมาดูค่ะชั้นบนสุดได้ลงมานะคะชั้นบนสุดจะเป็นช่องแช่แข็งนะคะมีไว้สำหรับแช่ ที่มีต้องใช้ความเย็นมากสุดนะคะเช่นไอศกรีมหรือน้ำแข็งนะคะ ช่องต่อมาก็จะเป็นใต้ช่องแช่แข็งนะคะก็จะเป็นช่องที่เก็บอาหารประเภทพวกไส้กรอกหมูแฮมอาหารทะเลเนื้อสัตว์นะคะ ปิดห่อให้มิดชิดก่อนแช่ช่องที่3นี่เราจะเรียกว่าช่องทั่วไปนะคะก็จะใช้สำหรับ เก็บอาหารที่เราบริโภคไม่หมดนะคะใส่หีบห่อหรือว่าแพ็คให้เรียบร้อยนะคะ ปิดไม่ให้เกิดกลิ่นนะคะช่องที่4ชั้นล่างสุดก็จะเป็นช่องแช่ผักผลไม้ค่ะ และช่องสุดท้ายก็จะเป็น ที่บานประตูเปิดปิดนะคะก็จะเป็นแช่น้ำดื่มหรือว่าของใช้ที่เราหยิบบ่อยๆชั้นบนสุดก็จะเป็นพวกไข่อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ต่อไป เราจะไปเร็วๆเลยนะคะ มาที่นี่เลย เราจะเป็นในส่วนของ การประหยัดทรัพยากรพลังงานและก็ทรัพยากร ต่างๆนะคะใช้อย่างประหยัดคุ้มค่าทำไมเราจะต้องใช้พลังงานอย่างประหยัดนะคะก็มาดูกันนะคะมีความจำเป็น4อย่างด้วยกันหนึ่งก็คือ แน่นอนค่ะมนุษย์เรามีความ ปริมาณที่เพิ่มขึ้นความต้องการใช้ทรัพยากรก็จะมากขึ้นนะคะทรัพยากรต่างๆก็จะหมดไปฉะนั้นเราก็เลยต้องประหยัดนะคะสองก็คือมนุษย์ใช้พลังงานและทรัพยากรอย่างสิ้นเปลืองในการทำกิจวัตรต่างๆในชีวิตประจำวันแล้วก็การทำงาน สามก็คือมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับพลังงานนะคะที่เราใช้สูงขึ้นนะคะเช่นราคาน้ำมันราคา น้ำประปาค่าไฟอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันสุดท้ายก็คือ การสร้างพลังงานเนี่ยและพลังงานทดแทนเนี่ยยังไม่แพร่หลายนะคะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าแน่นอนในบ้านเราเนี่ยบางครั้งเราก็ไม่สามารถสร้างพลังงานทดแทน ได้นะคะ เช่น เราไม่สามารถผลิตกระแสไฟฟ้าใช้ได้เองเป็นต้นนะคะฉะนั้นเราก็ต้องใช้ให้เกิดความประหยัดและก็คุ้มค่ามากที่สุดนะคะ มาดูกัน สำหรับแนวทางในการประหยัดพลังงานนะคะ เราก็จะมี2แนวทางในการหนึ่งก็คือใช้อย่างประหยัดและใช้เมื่อจำเป็น เช่น พลังงานไฟฟ้าหรือพลังงานน้ำนะคะ เช่นเราการใช้ไฟฟ้าในบ้านในชีวิตประจำวันแล้วก็ใช้น้ำนะคะ หนึ่งคือประหยัด นะคะ สองก็คือ นอกจากประหยัดแล้วสองก็คือเราก็ควรจะมีส่วนร่วมในกิจกรรมหรือโครงการที่จัดขึ้นเพื่อรณรงค์ให้เกิดการประหยัดนะคะ เช่น โครงการให้เรียนทำได้คือโครงการในชั้นเรียนหรือว่าในโรงเรียนด้วยกันนะคะ เพื่อลดโลกร้อนหรือการปลูกพืชและปลูกป่านะคะ และอันที่3ก็คือกระตุ้นและสนับสนุนให้คนในครอบครัวเรา ประหยัดนะคะ เพื่อสังคมเราจะได้น่าอยู่กันนั่นเองนะคะ ตึงๆมาดูท้ายบทเรียน ก็จะเป็นในส่วนของแบบทดสอบท้ายบทเรียนนะคะ มาดูกัน ข้อแรกก็จะเป็น เพราะเหตุใดเราจึงควรแยกประเภทของอาหารก่อนเก็บ ใส่ตู้นะคะ ตู้อาหารนะคะ ทำไมเราจะต้องเก็บ แยก หนึ่งก็คือเพื่อใช้ง่ายและเป็นระเบียบนะคะสอง มาดูเฉลยไปพร้อมกัน เพราะว่าการแยก ประเภทของอาหารเนี่ย ช่วยให้มองเห็นหมวดหมู่การเก็บอาหารนะคะ มีความเป็นระเบียบหยิบใช้ง่ายสนุกมากขึ้นนะคะ ข้อต่อไป ข้อ2นะคะ ข้อใดจัดโต๊ะอาหารได้ โดยเน้นความสวยงามเป็นสำคัญ หนึ่งก็คือวางช้อนส้อมไว้ข้างจานสองวางแก้วน้ำไว้ทางขวาสามวางเหยือกไว้ขอบโต๊ะ และก็สี่วางแจกันดอกไม้ไว้กลางโต๊ะ คำตอบก็คือ ข้อ4นะคะ เป็นการ จัดวางแจกันดอกไม้ไว้กลางโต๊ะ เพื่อ แตกต่างกันก็คือเพื่อให้เกิดความสวยงามเป็นสำคัญนะคะ ส่วนข้อ1ถึงข้อ3นั้นก็จะเป็นการจัดโต๊ะอาหารที่ถูกวิธีนะคะ โดยไม่ได้เน้นความสวยงาม ถ้ามีความสวยงามสร้างบรรยากาศแล้วก็เพิ่มแจกันดอกไม้ขึ้นมานะคะ ข้อต่อไปนะคะ ถ้าเก็บเนื้อสัตว์ไว้ในช่องแช่ผักผลไม้จะเกิดผลอย่างไรลองมาดูกันอันแรกบอกว่าเนื้อสัตว์จะมีขนาดลดลงนะคะ หรือเนื้อสัตว์จะมีความนุ่มมากขึ้น หรือ มีกลิ่นหอม หรือ เนื้อสัตว์เน่าเสียง่าย ปกติเราจะเก็บไว้ช่อง ใต้ช่องแช่แข็งนะคะ ถ้าเราไปไว้ในช่องผักแน่นอนค่ะ จะทำให้ อุณหภูมิไม่เหมาะสม ฉะนั้นจะทำให้มันเน่าเสียง่ายคือข้อ4นะคะ มาดูต่อนะคะ ขั้นตอนใด ในกระบวนการทำงานบ้านที่ช่วยปรับปรุงการทำงานบ้านให้ดีขึ้น ขั้นวางแผนขั้นประเมินผลงานขั้นปฏิบัติตามคำสั่งหรือ การทำงานบ้านตามที่วางแผนไว้ ตึ้งๆคำตอบก็คือขั้นประเมินผลงานนั่นเองนะคะจะทำให้เราปรับปรุงผลงานเราดีขึ้นต่อไป ข้อ 5ค่ะการจัดตู้อาหารให้ถูกต้องควรจัดอย่างไร 1. จัดอาหารสดไว้ด้านในสุด 2. จัดอาหารแห้งไว้ด้านหน้าสุด 3. จัดอาหารที่หมดอายุไว้ด้านหน้าสุดและ 4. จัดอาหารที่หมดอายุเร็วไว้ด้านนอกสุดนะคะ คำตอบก็คือข้อ 4 ค่ะ จัดอาหารที่หมดอายุเร็วไว้ด้านนอกสุดเพราะทำให้ทราบว่าอาหารที่ใกล้หมดอายุต้องรีบรับประทานนั่นเองนะคะ ข้อ 6 ค่ะ การจัดวางสิ่งของเครื่องใช้ในห้องครัวข้อใดเหมาะสำหรับห้องครัวที่มีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมด้านเท่า ดูนะคะ 1 เป็นเส้นขนาน 2 เป็นเส้นตรง 3 เป็นตัว U และ 4 เป็นตัว L คำตอบก็คือจัดให้เป็นตัว U นั่นเองนะคะเพราะการจัดวางสิ่งของเครื่องใช้ ในห้องครัวเป็นรูปตัว U นะจะช่วยเพิ่มพื้นที่ใช้สอยนะคะให้มีขนาด ข้อ 7 หลังทำความสะอาดห้องน้ำแล้วยังมีกลิ่นไม่พึงประสงค์นักเรียนจะแก้ปัญหาอย่างไรจึงจะประหยัดค่าใช้จ่ายมากที่สุด ข้อ 1 ฝานมะกรูดตามแนวบางๆมาวางไว้ ข้อ 2 ฉีดสเปรย์ดับกลิ่นห้องน้ำ ข้อ 3 นำลูกเหม็นใส่ถ้วยมาวางไว้และข้อ 4 ติดก้อนดับกลิ่นห้องน้ำนะคะคำตอบก็คือ ข้อ 1 ค่ะเราจะฝานมะกรูดบางๆมาวางไว้นะคะเพื่อช่วยในการดับกลิ่นแล้วก็มีราคาถูกด้วยนะคะช่วยประหยัดไปอีกอย่างหนึ่ง ข้อ 8 ค่ะการปฏิบัติตนข้อใดเป็นมารยาทของการทำงานร่วมกับสมาชิกในครอบครัวที่ถูกต้องดูพร้อมกัน ทำงานบ้านตามที่รับมอบหมายอย่างสม่ำเสมอหรือเมื่อมีผู้ทำผิดพลาดไม่ควรให้ โอกาสแก้ตัวหรือกล่าวตำหนิทุกครั้งเมื่อมีผู้ทำงานผิดพลาดหรือทำงานแทนสมาชิกที่จ่ายค่าจ้างให้เรา คำตอบคือข้อ 1นะคะเพราะการทำงานบ้านที่ได้รับมอบหมายเป็นการแสดงความรับผิดชอบในหน้าที่นะคะความมีน้ำใจไม่เอาเปรียบผู้อื่นและไม่ทำให้ผู้อื่นเสียใจนะคะซึ่งแตกต่างจากข้อ 2 และข้อ 4 นะคะ ข้อ 9 ค่ะการปฏิบัติตนข้อใดเป็นการประหยัดน้ำ ข้อ 1 เปิดฝักบัวตลอดเวลาที่สระผม ข้อ 2 ทิ้งกระดาษชำระลงในโถส้วม ข้อ 3 ซักเสื้อผ้าด้วยเครื่องซักผ้าและข้อ 4 รดน้ำต้นไม้ในตอนเช้านะคะคำตอบก็คือข้อ 4 ค่ะรดน้ำต้นไม้ในตอนเช้านะคะเพราะเป็นช่วงเวลาที่อากาศชื้นจะทำให้เราไม่สิ้นเปลืองน้ำมากเกินไปนะคะช่วยประหยัดน้ำวันนี้มาดูข้อสุดท้ายนะคะข้อ 10 ข้อใดเป็นการปฏิบัติตนเพื่อประหยัดไฟฟ้า ข้อ 1 ใส่อาหารร้อนในตู้เย็น 2. เปิดไฟฟ้าในบ้านไว้ทั้งคืน ข้อ 3 พรมน้ำเสื้อผ้าให้แฉะก่อนนำไปรีด และข้อ 4 ปิดสวิตช์ไฟทุกครั้งเมื่อใช้งานเสร็จ คำตอบก็คือข้อ 4 นะคะ เราควรปิดสวิตช์ไฟฟ้าทุกครั้งเมื่อใช้งานเสร็จนะคะ ก็เป็นการประหยัดไฟฟ้านั่นเองนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ วันนี้คุณครูก็จะไปเร็วนิดนึงนะคะ เดี๋ยวนักเรียนมาพบกันครั้งต่อไปนะคะ จะเป็นในส่วนของเรื่องที่2นะคะ งานเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายนะคะสำหรับวันนี้นะคะ หน่วยที่ 1 เรื่องงานบ้าน คุณครูข้อขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย